นี่ เอ้ยข้าวปุ้นพี่น้องพูดอ่ะ อันนี้สองห่อนะเธอสองห่อมันจะได้ครกใหญ่มาก อย่าให้เห็น โอ้ ประทับใจปลามากกรอบ ได้ฟิลมาก โอ้ยมาแล้วมาริ้วคือ สวัสดีค่ะสุกคนค่ะ สวัสดีครับคำว่าเราฝากกดจงกดใจแน่เมื่อนี้สิสาธิตพี่น้องหลายคนถามเข้ามาค่ะ หลายคนถามเข้ามาว่าข้าวปุ้นร้านแม่ใหญ่สวบเนี่ยนะ ข้าวปุ้นร้านแม่ใหญ่สวบเนี่ยนะพี่น้องค่ะ มันต้มยังไง มันทำยังไงถึงจะได้กินแซ่บ ว่าสันว่ามามื้อนี้สิเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ เข้ามาแล้วฝากข้อจงข้อใจคอมเมนต์กันเข้ามาได้เด้อค่ะถามข่าวถามข่าวกันหรืออยากเบิ่งตะกร้าใด ก็ว่ากันมานะคะอุ้ยขอบคุณทุกออเดอร์ค่ะ เข้ามาปุ๊บก็สั่งปั๊บเนี่ยมันเลิศเนี่ยมันเลิศ คันมากกะอัน กดอันแชร์กดหัวใจออกไปครับ ลูกบักหลาบอย่าเอิ้นแม่ดูแม่ขายของ <laughs> ลูกก็บ่ให้เอิ้นได้ด้วยนะ อันก็ได้ขายของอ่ะ อันขายของได้จักร้อยออเดอร์จังเอิ้นแม่ดูดู เข้าใจบ่ แชร์แล้วนะเพื่อนรักเธอเธอเลิศ เธอเลิศมากเพื่อนเธอเลิศมากเธอแชร์เลยเอ้า ขอหัวใจสัก10,000ดวงได้ไหมเธอ <laughs> วันนี้นะจะสาธิตนะ ลวกข้าวปุ้น แล้วก็วิธีการทอดปลาบง แล้วก็ทอดกุนเชียง ไปไกลลูกอะไรไปใด แม่ยังบ่ไปใส่เลย อะไรไปใดแม่บ่ไปใดเลย
เออหอนยับ
โอ้ยจะเป็นอื่นเว้าดุลูกกระไดเฮือกูเลยสิบ่ให้ไปทางใดดอก ใจให้ค่ะนะเฮือ ขอบคุณทุกออเดอร์ค่ะ ทุกออเดอร์ค่ะ ฮอดย้ำไปเขาก็จะเอื้อนเอาละแม่น้องเฮือเขาก็บ่ได้ลักหนีปานนั้นดอกมันคนใจไม่เสียละกรรมบ่ได้แล่นหนีบ่แม่นตลกบ่แม่นเด็กน้อยใหญ่แล้วโตแล้ว บ่ได้ว่าไผเลยจ้า ลูกชายกินหยัง บักหลาไปเอากล้วยหวานมากินบ่บักหลาไปเอาขอกล้วยหวานน้ำพ่อเอบ่ ลูกชายกินอีหยังขนาดกินขนมหยัง ขนมขาไก่แล้วก็น้ำดีโด้ค่ะน้ำเขียวขอบคุณมากมายสวัสดีเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ รอน้ำเดือดเราก็ตำบักพริกรอนะคะ ล่าสุดลูกกูเต้นใส่อันนี้แล้ว วันนี้ได้เมนูอะไรทานคะแม่จะลวกข้าวปุ้นแล้วก็มาตำข้าวปุ้นนะคะเนี่ย ตำข้าวปุ้นเห็นป่ะเนี่ยพี่น้องจะตำข้าวปุ้นแล้วก็จะทอดกุนเชียงแล้วก็ทอดปลาบง ปลาแผ่นของเรานี่แหละ บักหลาจะเต้นใส่โลกแม่ย่านบาป เต้นใส่บักพริกแห้งประมาณ 3,820 หน่วยเนี่ย อะไรลูก แล้วข้าวปุ้นแม่ใหญ่สวบค่ะ ห่อละ 25 สองห่อ 50 นะคะ มาแล้วค่ะ โปรเด็กเส้น โปรเด็กเส้น พี่น้องสิได้ขนมเส้นสอง ก๋วยเตี๋ยวแห้งสอง ก๋วยจั๊บสองเด้อค่ะ โดยปกติอะ ก๋วยจั๊บมันละห่อละ 35 นะ เธอคำนวณดูนะ ปกติมันจะ 190 แต่ว่าเราขาย 180 ค่ะ ลูกค้าไม่มีส่วนลดไหม แม่ไม่รู้นะ แชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อสิทธิ์รับส่งฟรีนะ บทเลือกสิทธิ์ยังเกาะ คนข้างหลังคือ COO แม่นค่ะ เปิดโปรกล้วยหรือยังคะ เปิดแล้วเรียบร้อยค่ะ อยู่ในตะกร้านะคะ โปรเปิดบิล 10 แถม 1 เด้อจ้า นี่พี่น้อง นี่คือขนมจีน อยากจะบอกว่าล็อตนี้นะ คือปังมาก เหนียวนุ่มจริงๆ เพราะว่ามื้อนั้นให้น้องแพรลวก แล้วมันแบบคือโอเคอะ คือดีมากเลยนะคะ อันนี้วิธีการเด้อค่ะ เฮ็ดต้มจักหน่อยก็ เราก็สังเกต แล้วเราก็คอยสังเกตว่ามันเป็นยังไง ลูกชายแม่อีกคน พี่เกตอยู่ในบ้านนะคะ หมายถึงพี่ปอนเหรอ พี่ปอนไปมหาลัยแล้วค่ะ มหาลัยเปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวปิดเทอมก็มาขายของช่วยแม่เหมือนเดิม ฮ่า ฝากอันรัวหัวใจให้แน่ค่ะ นี่เด้อ วันนี้ใช้สีม่วงกับสีขาวนะคะ ผสมกัน อะไรนะลูก
หอม
หอมอะไร อะไรหอม โอ้ย คือเงือดไหล ขอใจรอบละ 10,000 ดวงนะคะ ได้บ่ เปิดใจให้ขี้เหล้าแน่ เปิดใจให้ขี้เหล้าแน่ เริ่มแล้ว เริ่มอ่อนยุ่ยๆ แล้วค่ะ เบรกบอย เบรก เริ่มแล้วค่ะ เฮาก็กะเอานะคะว่าสิเอาอ่อนส่ำใด นี่ ขนมจีนนะ ขนมจีนนะ ห่อละ 25 สองห่อ 50 นะคะ นี่ ปึ๊บ ชุมแพฝนตก ชุมพรฝนตก ทุเรียนหล่นหมดแล้วแม่ อ๋อ อยากขายทุเรียนให้สู จะเป็นอยากมีสวนทุเรียนยังไม่ได้นะคะ จับดูก็รู้นะคะ ว่ายังแข็งๆ อยู่เด้อ ทุกคนค่ะ อันนี้ออกไกลๆ ก่อน เมืองเลยน่ะร้อนมากเนี่ย แม่สงสารรถแม่อยู่เนี่ย แม่ว่าจะไปเอารถเข้าห่มอยู่เนี่ย แต่ว่าก็เคิกนะแม่ เคิกหิวข้าว หน่อไม้มีบ่ ตอนนี้หน่อไม้หมดนะคะ แต่ว่าหน่อไม้ดองมาแล้วนะคะ หน่อไม้ดองเปิดให้แล้วเด้อ หน่อไม้ดองเปิดให้ได้แค่ 36 ออเดอร์เท่านั้นนะคะ หน่อไม้ดองทำเองค่ะ เป็นของชาวบ้าน เป็นของชุมชนนะคะ เป็นของยายแก้ว นี่ พี่น้องคะ เบิ่งเส้นมันเริ่มใสเริ่มอ่อนแล้วค่ะ เส้นมันเริ่ม ครับ ครับลูก ครับลูก แม่ใส่สมาธิ อย่าเอิ้นแม่ดู <laughs> ปราจีนฝนตก แม่ไปดีลกับร้านหม่ำหรือยัง ไป เพราะท่านในฮอดร้านหม่ำอยู่ ร้านหม่ำเปิดไปหญิง ร้านหม่ำเปิดไป บอกเขาเจ้าเปิดแน่ โอ้ย มอด มอด มอดไฟแล้ว มันฟงแล้ว มอดไฟ มอดไฟ แล้ววันนี้ก็สิเอามาน็อกใส่น้ำเปล่าพี่น้อง เอามาใส่น้ำเปล่าเด้อค่ะ ฟ้าวเอาออกมาเด้อ กะซั้นมันจะบวมนะคะหญิง นี่เส้นกำลังพอดี กำลังได้ โอ้ยยังแข็งอยู่เลยนะเนี่ย ยังแข็งอยู่นะเนี่ย ปึ๊บ สามารถลวกอ่อนได้กว่านี้นะคะ แต่ว่าแม่เอาเท่านี้นะคะ เพราะแม่ฟ้าวนะคะ แม่หิว แล้วก็มาใส่น้ำเย็นแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ มาไหน เอาจับเบิ่งมันก็เป็นฮ้อนๆ อยู่ เอาใส่น้ำเย็นอีกสักประมาณ 2 ขวด ถ้าบ้านใครมีน้ำแข็งนะคะ ก็เอาน้ำแข็งใส่ก็ได้นะคะ เอาน้ำแข็งใส่ตรงนี้เด้อ เสร็จแล้วเราก็จะล้างกระทะด้วยวิธีการ <laughs> ของคนขี้คร้าน ปึ๊บ แบบนี้นะคะ วิธีการล้างกระทะของแม่ เก๋ไหมคะ ทอดกุนเชียงใส่น้ำอะไรคะ ปกติอะเขาทอดกับน้ำก็ได้นะคะ แต่ว่าแม่จะทอดปลาก่อน แม่จะทอดปลาก่อนเด้อ แม่จะใช้ไฟกลางๆ เด้อลูกเด้อ
ล่าสุดส่งไปแล้ว
ตัวละหมื่นตัวละเว้นนี่ <laughs> เอาทำไมน้ำมันดีจังเลยอ่ะ เราทำอันนี้ไหม เราเอาอันนี้ได้ไหม เราเอาทอดอันกุนเชียงเลยได้ไหมนี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง มันเริ่มจะเหลือง ต้องให้มันได้กลิ่นไหม้นะคะ สรวนป่วนแปดมากแม่ วันนี้แม่มาในธีมว่า <laughs> ขอร้องค่ะ เจ้าของตลาด ผู้เป็นเจ้าของตลาดรายใหญ่ เพิ่นให้โอกาส เพิ่นเปิดโอกาส ก็เปิดโอกาสให้ตลอดรอดฝั่ง ก็ให้ซอยให้หยัง อันบ่มีคนแชร์ให้ บ่มีเอฟซีแชร์ให้ ก็แชร์ให้แหน่ ก็ดันให้แหน่ สู สองคนเบิ่ง 300 400 ก็ดันขึ้นไปให้เบิ่งเป็นพันเป็นหมื่นคือเขาเจ้าแหน่ เห็นว่าก็ได้สู อย่าดันแต่ช่องใหญ่หลาย ช่องน้อยได้ทำมาหากินแหน่ หาแดกดากเมือง <laughs> หัว บอกแล้วก็ไปแล่นบัดนี้
แห้งๆ คือมา มันเป็นสิ่งที่อาชีพนะคะ เพราะว่าชีวิตมันไม่มีอะไรที่จะสมหวังได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งความรัก ผู้ชงผู้ชาย หรือแม้กระทั่งความซื้อหวย ซื้อขนมเสียบเอาเงินซื้อปุ๊บศูนย์ ไปนั่งปลา ตอนเตรียม ไปนั่งปลา น้ำมัน ปลาดูดีแท้ เออ สุภาพอยู่ดี ศูนย์ สุภาพสิ่งไม่ได้สูง สุภาพดีแท้ เอาบอกเอา เมื่อคืนแม่ฟังลาวไหม แปลว่าอะไรอะ ฟังลาวว่าอะไรอะ ฟังลาวแปลว่าอะไรหญิง แต่ไม่รู้ใครไม่อะไรเข้าไปในนี้
ฮะ ต้องทอดกุนเชียงก่อน เออ อีหลีว่าที่จริงอ่ะ เขาต้องทอดกุนเชียง ว้าย หญิง เธอคือมาบอกฉัน เออ มาส่วนแต่อ่านคอมเมนต์ไหม ไหม โอ้ย หญิง กุนเชียงแบบมา โอ้ย อย่ามาหาเอฟเด้อ มันบ่ได้เด้อ แบบเนี้ย แบบใหม่เนี่ย บ่ โอ้ย ไม่ โอ้ย ไปแล้ว กุนเชียงกู หาเด็กดักสู กุนเชียงกูไปแล้ว โอ้ย แม่เอ้ย กูอยากได้ผัวเฮ็ดกับข้าวเก่ง ผัวเฮ็ดกับข้าวเก่งๆ อยู่ไสมีบ่นอ ลูกอย่ามาโอนแม่เด้อ มันฮ้อน ลูกอย่ามาใกล้แม่ เออ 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 โอ้ย แม่นบ่หญิง ค่าไฟอลังแฮงบ่ จะตำข้าวปุ้นนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยข้าวปุ้นน่ะ โอ้ย แช่ไว้ตะโดนแล้วนะพุ้นน่ะ ดูเส้น ดูเส้นข้าวปุ้น เอา นี่เด้อ ว่าเส้นข้าวปุ้นเบิ่ง พุ้นน่ะ นุ่มแฮง เลิศแฮง โอ้ย เหนียวพันไปถึงไส้ติ่ง มะเขือเคียเทบึ้มลงไปค่ะ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็กิน เพราะว่ากินเอง เอาปิดก่อน ปิดผงชูรสก่อนเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 9 20 อิจฉาข้าวปุ้นถืกตำ ว้าย สูกะอย่าโพดหลาย ปลาแดก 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 นับ one two three four five six seven ว่างงานติ มื้อนี้บ่ได้คั้น สม นะ ปกติสิได้คั้น สม ปกติจะได้คั้นเปรี้ยวสุกรนะ แต่ว่าวันนี้พรุ่งนี้ค่อยคั้นนะคะ พรุ่งนี้จัดทั้งวันเลยเราอะ ปาดบักเขือหน่อยใส่พี่น้อง ปาดบักเขือหน่อยใส่ แล้วก็ หนึ่ง สอง น้ำบักขามเปียกสอง น้ำบักนาวแบบจุกๆ น้ำบัก อ้าว บ่ได้เอาน้ำบักนาวมาอีกล่ะ ในตู้เย็น ผู้ใดลักน้ำบักนาวกูไปวะสู ผู้ใด ใส่น้ำบักนาวสามก็ได้ ใส่น้ำบักขามเปียกสามก็ได้ แม่ระวังสาก <laughs> เธอสากก็ไม่ได้เหรอ สากเข้าไม่ได้ใช่ไหมอ่ะ กูคือสิมาเมียแท้ คันสากบ่ได้ กูก็สิบ่ได้กินตำเด้อ กูบ่มีการเอามาซกเล็กเอาเด้อ เห็นว่าก็ได้ ตำอยู่เฮียนเจ้าของเนาะ มันเหมือนค้อน สากใหญ่ก็ไม่ได้ โอ๊ย อีแม่อย่าทะเลาะกับตัวเอง
ไว้หลังใส่ฉัน ไว้หลังบัด
เหมือนความรุนแรง แม่เอามือหยุม ปูดองได้ไหมเธอ ปูดอง ปูดองก็ต้องเอาแบบดำๆ นะของฉันน่ะ
ว่าดำๆ เนาะ
ดำๆ เหม็นๆ หึ่งๆ เนี่ย เออ เลิศเนี่ย ตำส้มตำอ่ะ ป๋าเอ ป๋าเอต้องเข้าใจนะ ป๋าเอมีแฟนเป็นคนลาวชอบกินตำบักหุ่งนะ ป๋าเอต้องเข้าใจหนูนะ ถ้าป๋าไม่เข้าใจเนี่ย หนูจะเหนื่อยกับป๋ามากเลยนะ หนูบอกก่อน มือ <laughs> นี่ มือนวล อึ๊บ นี่ เอ้ย ข้าวปุ้นพี่น้อง พุ้นอ่ะ อันนี้สองห่อนะเธอ สองห่อมันจะได้ครกใหญ่มาก อย่าให้เห็น โอ้เหรอ อึ๊บ นี่ ยากเนาะ เอ้ย ใช้ชีวิตอยู่กับคนปึกนี่ มันก็ยากพอแฮงแล้ว มาใช้ชีวิตกับ AI ปึกนี่กูแฮงเมื่อย <laughs> ตื้มกัน ล้างผักแม่แม่ โอ้ย ฉันล้างมาแล้วหญิง ฉันล้างแล้วฉันถึงเอาใส่ตู้เย็น มือจก เออ นั่นละ เอามือจกแล้วนี่ ล่าสุดนี่ เห็นบ่ ตำนะนี่ มันคือการตำนะคะ มันคือการตำนะคะ มันไม่ใช่การทำอะไรนะนี่ โอ้โหย อื้อหือ หอมหวนสวนสม อื้อหือ เอามือจก ขนมเส้น ขนมเส้น จักห่อ แม่ใส่สองห่อลูก เพราะว่าแม่ไม่ได้กินนะคะ แม่สิแตกเอานะคะ วันทั้งวันน่ะ ไม่มีความสดชื่นในตัวเอง ได้สิแตกข้าวปุ้นเข้าไป เลิศ ได้สิแตกส้มตำเข้าไป แซ่บ แป๊บหนึ่ง <laughs> กุนเชียง แบบใหม่แบบสับแบบไม่ <laughs> กุนเชียง <laughs> กุลิโตนทะสู อันดำๆ นี่เอาไว้ให้ลูกกิน แมว ข้าวปุ้นจ้า โอ้ my god ตำข้าวปุ้นจ้า สองห่อจ้า สองห่อจ้าแม่ พุ้นน่ะ สองห่อได้ใส่ถาดบักใหญ่ ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้น เย้ฮิว เย้ฮิว กินอ่างหน้า AI แล้ว MUI MUI กินอ่างหน้า AI แล้วหนึ่ง MUI MUI ข้าวปุ้นพี่น้องครับ โปรอะไรไหมแม่ โปรเป็นโปรกล้วยนะคะ ขนมจีนเป็นเส้นหนักไหม แม่ไม่อยากพูดเรื่องน้ำหนักนะคะ เดี๋ยวโดนปิดอีก 25 บาทอ่ะ อันนี้สองห่ออ่ะ ก็เอา เนี่ย กินที่เกาหลีทำฮะ ซื้อมาม่ามากินเป็นหมู่ ก็ดูปลาวง ปลาแผ่น ปลาแม่น้ำ ก่อนอุบลรัตน์ กะปูบ่กินจ้ะ เดี๋ยวผิดอันเนี้ย รีบๆ กินแบบบ่ซัว น้องวิ่งเข้าไปในบ้านเพราะว่า เบิ่งนึงแม่ทอดอันนี้แล้วมันยำไม่ฟงใส่ตาลูก มันเป็นน้ำมันนะ หน่อไม้ถุง เดี๋ยวดูก่อน ว่าวันนี้เพิ่นจะได้ไหม กดติดตามไว้เลย เวลาแม่มาไลฟ์ปุ๊บนี่ เข้ามาเลย เช็คเป็นระยะ ยายแผง หน่อไม้ข่อยเดี๋ยวอยู่ในตู้เย็นบ่แม่นจ้ะ มากินเนี้ย ขอบคุณค่ะ เนี่ย ต้องขายรีบแล้วแม่ติดทุน กุนเชียงนั้นนี่ กุนเชียงปลานะ อร่อย ไก่ทอดใส่น้ำมันเลย ขอบคุณค่ะ ไก่ทอดใส่น้ำมันเลย แบบบ่แคร์ หน่อไม้สด ล่าสุดโลละ 16 บาทปะนะ หน้าสวนไหม เย้ง เมื่อวานนี่ปักกะต้าขายถุง หน่อไม้ถุง หน่อไม้เผาต้ม โลหนึ่ง 70 บาท ก็พากันญาติกันบึมบั่มบึมบั่มเนาะ สูจนว่าหมด ถาดนั้นกินหมดไหมครับท่านรอง ก็สิกินไปเรื่อยๆ นี่แหละ กินจนกว่าอันตะกร้าขนมเส้นแตก <laughs> ประทับใจปลามาก กรอบ ได้ฟีลมาก บ้านแม่ฝนตกไหม ตอนนี้ยังไม่ตกนะคะ ตอนนี้ยังไม่ตก แต่ว่าต่อไปเนี่ยไม่แน่ เดี๋ยวแม่ก็จะเข้าไปแพ็คของในบ้าน ระวังอ้วน แม่บ่ย่าน ยังไม่ถึงจอย น้องรองอายุเท่าไหร่ 40 ค่ะ เจ้าฝันเกี่ยวข่อยบ่ คันเจ้าฝันเกี่ยวข่อย เห็นบ่แม่นบอกเลขเด้อ เขาเอิ้นว่าหลอกหลอน น้ำก็ไหลมา ว่ามันเจ้ารักมาข่อยเต้ แม่คือบ่เฒ่า อายุวัฒนะ ฉันมีอายุวัฒนะ หน่อไม้ยัง จะแซ่บ แม่บ่คือคน40บ่คือนางฟ้าเนาะสู ปลาวงเท่าไหร่คะเท่าอายุแม่ค่ะ40กดตะกร้าได้เลยเดี๋ยว ปักหมุดให้ ปักหมุดตะกร้าปลาวงให้ค่ะ40นี้ได้2แผ่นเนี่ยแม่ทอด2แผ่นเนี่ย เป็นปลาเขื่อนนะคะปลาแม่น้ำ ปลาเขื่อนอุบลรัตน์อันนี้เป็นปลาน้ำจืดเจ้าเคยกินปลาวงที่เป็น อยู่มาจากทะเลปะ คนละฟิว อันนั้นจะเป็นแผ่นหนาอันนี้เป็นแผ่นบาง น้องให้ จงอย่าง2 ทุ่ม มันเป็นแต่ซ้ำเศร้าแต่สัว งอเป็นแต่ซ้ำเศร้าแท้ กุนเชียง อ่อนจ้องเอาลงเต้นรอดนี่ปังแห้งนี่น้อง ใครไม่เอาล็อตนี้คือพลาดมากนะเส้นขนมจีนเนี่ยโอ้โห ค่าขนมจีนมานี่ 3-4 ปีแล้ว ยังไม่เคยเจอหรือมันเป็น เขาโดนแบบว่าเรา feedback ไปเยอะ แต่มีแห้ง ตอนนี้ของทยอยไปถึงแล้วนะคะ feedback การแพ็คให้แม่ด้วยนะคะพอดีแม่เพิ่งกลับมา ถ้าเกิดอันใดมันดีแล้วแม่ก็จะได้แพ็คแบบเก่าจะทำมันบ่ดีแม่จะได้ปรับปรุงให้ดีขึ้น นี่ลูก เอาไม้พวกกระดึงหน่อยฮะเสียไปเอาไม้พวกกระดึง ฟัง ปลา มัก อยากสวบซื้อไป กดกระตา กดกระตาเลย กดกระตาตอนนี้ เลือดแห้ง เอาเจ็ด สมกูอยากดู ดีกูลืมเฮ็ดกับข้าวเพื่อผัวมึง เพื่อน เพื่อนกูลืมเฮ็ดกับข้าวเพื่อผัวมึง ครับ แล้วแต่ลูกจะกินอะไรอ่ะ มีไข่เนื่อง มีกุนเชียง แล้วป๊าป๊าจะกินอะไรอ่ะ แม่ลืมทำกับข้าวเผื่อ แม่โรงเรียนชุมชนผานนกเค้าค่ะ ลูกชายหล่าอยู่ในเฮือน เพิ่นมีพี่เกดกับน้องน้ำหอม มาเล่นเป็นหมู่ งุ้มขากุ้มเนี่ย ได้กินแต่เจ้าของ งึด อร่อยมาก
จะเอาอะไร หม้อนี่มันก็ไม่ได้ใช้น้ำมัน
ไม่ใช้น้ำมันเนี่ย ปักกับลูก
เดี๋ยวจะเอาอะไร เอาถาด